ฮัลโหล ฮัลโหล มาบัดดีกันนะคะ ลูกค้า มานำเสนอแปสักหน้าสี่นะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่72ตัวนะคะ ลูกค้านะ 72 ตัว มีอยู่ทั้งหมด 438 ศอกนะคะ สำหรับความหนาเรามาดูกันเลย 3 เซนนะคะ 3 เซนครึ่งนะคะ สำหรับความยาวก็มีตั้งแต่ 3 ศอกไปจนถึง 14 ศอกกันเลยนะคะ สำหรับ ความหนาและก็ความยาวของ หน้าสี่นะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่ 72 ตัวนะคะ 438 ศอกนะคะ ลูกค้าชุดนี้เรามาจัดโปรนะคะ จัดโปรเหมาถูกๆกันไปเลยสำหรับหน้าสี่นะคะ จัดไปอยู่ที่ 27,000นะคะ ลูกค้า 27,000เท่ากับ ตกศอกละ 61 บาทเองนะคะ ลูกค้านะ จัดได้จัดเลยนะคะ 61 บาทถูกมากนะลูกค้า ปกตินิชาขายอยู่ที่ศอกละ 80 นะคะนี่ จัดเลยนะคะ ลูกค้านะคะ รีบโทรมานะคะ 0640071199 นะคะ ลูกค้า อย่าพลาดไม้สวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ